สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Protons Diary วันนี้นะครับมาอยู่กันที่คู่ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ระหว่างโรงเรียน มัธยมประชานิเวศกับโรงเรียนบางพลีสมุทรปราการนะครับ วันนี้ทั้งสองโรงเรียนจะเอาอะไรมาเสิร์ฟพวกเราบ้าง ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มากันที่โรงเรียนบางพลีเนาะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน้องไอซ์มสอง
ชื่อเด็กหญิงประภารัตน์ผลวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ เป็นนักร้องนำโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงค่ะ เพลงที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะก็คือเพลงสาวน้อยกลับบ้านค่ะเรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ
น่ารักนะเนี่ยน้องไอซ์เนี่ย มสองเองอะ
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวค่ะ ที่ถูกขายตัวเพื่อแลกกับเศษเงินค่ะ
อื
เป็นกลุ่มชนเมี่ยนหรือเย้านะคะ
ม
ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ความพิเศษในวันนี้เป็นการแต่งกายของชาวเย้าที่ผสมผสานความทันสมัยเข้าไปค่ะ
ชุดงามแท้ล่ะ นี่
อุปสรรคของหนูนะคะก็จะเป็นการสื่ออารมณ์ค่ะ
อาปะจือ
เพราะว่าตัวหนูเองอ่ะจะสื่ออารมณ์ไม่ค่อยเก่งค่ะแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ฮั่น
มีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราเป็นน้องใหม่ด้วยค่ะ มาปีแรก แต่ว่าพวกหนูก็จะทำให้เต็มืที่ค่ะ
อ ม
หลังจากที่จับฉลากมาเจออีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเลยค่ะ เพราะว่าอีกโรงเรียนหนึ่งก็มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ หนูก็อยากขอกำลังใจจากชาวบางพลีนะคะ หนูก็จะมาทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้แฟนๆชิงช้าสวรรค์ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ
มสองเองอะเนาะเด็กมาก ว้าวประทัดมาเลยจ้ะโอ้แค่นี้ก็คือขนลุกแล้วอะอุ๊ย
นี่จ้ะลูกสาวฉัน ไหว้พี่เขาสิลูก ไป ไปเก็บกระเป๋าไปอยู่กับพี่เขานะลูก ขอบคุณจ้ะ
ไอ้หนู เอาตังค์ไปกินหนม แล้วรีบโตไวๆนะ เอาเลย
หลินมานี่ เจียเซี่ยงเหี่ยง นี่ไข่แดง เก็บไว้นะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา ทำไมที่ในวันนี้ไม่มีเธอคืนบ้านมา
เสียงดีมาก
ตรุษจีนมาเยือนแล้วนะผู้คนเข้ามาถึงแล้วมากมีเลี้ยวมองดูชายคาเก่าๆพะเยาบ้านเกิดคนดี เจ้าถูกพ่อแม่ขายจากเมืองปงนี้ไปอยู่ที่เมืองเจแปน ทำงานโดยที่จำใจพลีกายให้คนไม่ใช่แฟน
เอาแล้วถึงญี่ปุ่นแล้วเหรอ
ส่งเงินกลับมาไทยแลนด์พ่อแม่พี่น้องสุดแสนสบายแล้วทางบ้านเขารู้หรือเปล่าแม่สาวน้อยผ่านร้อยพันผู้ชาย
อืม เล่นครับเล่นเอ่ย ว้าว ถูก อุ๊ย
ต้องโดนตบโดนตีอีกเป็นโรคร้ายจะอยู่หรือตายเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ อุ๊ย
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่าเธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอเลยอยู่ไหนกันความจริงเธอถูกขู่ฆ่าขู่เข็นทั้งเช้ายันไม่เห็นเดือนเห็นตะวันจะกลับมาเมื่อไรนั้นไม่รู้เลย
อุ๊ย
แม่และน้องที่รัก หนูสบายดี ไม่ต้องห่วง เงินที่ส่งให้ เอาไปช่วยค่าใช้จ่ายที่บ้าน ซื้อชุดสวยๆให้น้องใส่ด้วยนะ คิดถึงแม่กับน้องมากเลย หนูจะกลับไปเมื่อมีโอกาส รอหนูหน่อยนะ
อุ้ยสล้อซอซึงก็ว่ากันไป อุ๊ย โอ้ย
เสียง ประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที เขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอเลยอยู่ไหนกัน ความจริงเธอถูกขู่ฆ่าขู่เข็น
โอ้โอ้โอ้ดัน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 
ทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน จะกลับมาเมื่อไร นั้นไม่รู้เลย ตอบแทนบุญคุณสาใจ ชีวิตร่างกายแม่สาวเอ๋ยสิบวันตรุษจีนผ่านเลย แมงดาที่เคยพาเจ้าไปขายถือถุงผ้าขาวห่อผงกระดูกบอกเป็น
โอ้ย
ลูกสาวคุณยาย เขาอยากกลับมาบ้านอยู่อย่างสบายหลังที่จากไปหลายปี เขาได้กลับมาแล้วกลับมาเมืองไทยกลับมาแค่เพี
อ
ย
ื
ง
ม
กระดูก
อืม
โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ขนลุกมากโอ้ยเสียง โอ้ยตอนนี้คือแบบ มันแบบมันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเข้าใจได้ง่ายนะเธอมันเป็นเรื่องที่แบบ คือเข้าใจเลยแบบ คนนึงต้องไปทำงานที่ต่างประเทศอะแล้วก็ส่งเงินมาให้ครอบครัวใช้โดยที่ครอบครัวก็ไม่ได้รู้ว่าคนที่ทำงานส่งเงินมาให้อะเขามีความทุกข์หรือเขามีความสุขยังไงบ้าง รู้แค่เพียงเขียนจดหมายมาแล้วบอกว่าเออตัวเองมีความสุขอยู่ แต่ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบในสังคมเราในปัจจุบันอ่ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่จริงๆอ่ะ แล้วยิ่งตอนสุดท้ายที่แบบเป็นถุงผ้าขาวมา ตัวน้องเด็กเองอ่ะยังดีใจคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นของขวัญที่พี่ส่งมาให้จากญี่ปุ่นเหรอ ตัวแม่ก็ยังแบบอุ๊ยมีเงินมาให้เยอะมากก็คิดว่าเออลูกสาวส่งเงินมาให้แบบประจำทุกปีแต่พอมันเป็น มันไม่ใช่สิ่งที่แบบคิดกันอะแล้วแบบ เธอลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเราจะเป็นไงวะ คือตอนเนี้ย ไม่รู้จะพูดถึงนักร้องถึงแดนซ์หรือโชว์อะไรตอนนี้คือ ภาพรวมของโชว์อ่ะการแสดงอ่ะมันเหมือนแบบดึงเราเข้าไปในเรื่องกับเขาแล้วเหมือนเราก็หลุดโฟกัสกับเสียงแล้วก็กับแดนซ์ไปเลยอ่ะดนตรีมันก็เป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบแล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกเราอ่ะไปกับโชว์เนาะเหมือนการแสดงของบางพีอ่ะโชว์ของเขาอ่ะเด่นมากๆจนทำให้เราลืมดูนักร้องกับแดนซ์จริงๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมแล้วจริงๆอ่ะ ทุกอย่างอ่ะมันเหมือนมันก็ไปด้วยกันแหละแดนเขาก็ไปกับโชว์โชว์ก็ไปกับนักแสดงนักแสดงนักร้องก็ยิ่งแบบเสียงยิ่งเสียงนักร้องยิ่งเข้ากับเพลงนี้มากแล้วน้องมสองคือน้องเก่งมากเลยนะน้องต้องทั้งแสดงน้องทั้งร้องไปด้วยอะไรเงี้ย นับถือว่าบางพีอ่ะคือแบบโห สุดๆจริงๆปีนี้ก็ภาพรวมของโชว์ดีมากเดี๋ยวเราไปดูมัธยมประชานิเวศดีกว่า ขนลุก
สวัสดีค่ะ
ว้าว
กุ๊บกิ๊บบุญนิฉัตรบุญรัตน์นักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ
กุ๊บกิ๊บ ว้าวหน้าสวยมาก
สังกัดกรุงเทพมหานครค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจาก
อืม โอ้ คุณแม่ชุด
ท่านดรสดใสศรีสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ
สามารถขึ้น Final เอ็ม
ค่ะ
ยูได้
คณะครูทุกคนของมัธยมประชานิเวศนะคะและก็
และเครื่องหัวคือ
คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ของน้องๆในวงดนตรีลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ประชานิเวศค่ะ
จบ
วันนี้นะคะจับฉลากมาเจอบางพลีและบำรุงนะคะ
ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์
ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่วันนี้นะคะ ก็จะได้มาเจอเพื่อนๆ เป็นเพื่อนๆใหม่นะคะ แล้วก็มีใจรักในการเล่นดนตรีเหมือนกันค่ะ รอบเปิดวงนี้นะคะ
อืม
มัธยมประชานิเวศมาในบทเพลงรักพิศวาสค่ะ
เป็นคนใช้คำพูดดีอะเนี่ย
ซึ่งขับร้องโดยคุณเปาวลีพรพิมลและคุณการทัศนะค่ะ
นี่
สิ่งที่จะได้เห็นจากโชว์ของมัธยมประชานิเวศในวันนี้นะคะ ก็จะได้เห็นความรักของเทพบุตรและก็เทพธิดาคู่หนึ่งค่ะ ที่รักกันมานานนะคะ ตั้งแต่บนสวงสวรรค์ยันโลกมนุษย์เลยค่ะ แต่ว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างนะคะ เพราะฉะนั้นความรักจะสมหวังหรือเปล่า หรือว่าจะดีหรือไม่นะคะ ติดตามในโชว์ของมัธยมประชานิเวศในบทเพลงที่มีชื่อว่า รักพิศวาสค่ะ
อืม
สุดท้ายนะคะกิฟก็ต้องขอแรงเชียร์แรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะคะ ทั้งในภาคเหนือ ภาคกลางอีสานแล้วก็ใต้
อุ้ย
ร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับมปน มัธยมประชานิเวศ ในวันนี้นะคะ ให้ผ่านเข้ารอบเป็น สิบ ทีมสุดท้ายในรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่ะ
สู้ๆลูก สวงสวรรค์เนาะ ว้าว อืม
ณแดนสวรรค์นิรันดร์กาล
เล่าขานตำนานรักเฉิดฉัน
ว้าย
เทพบุตร
เทพธิดาวิลาวัน
ผูกพันเสน่หา
ผูกพันเสน่หา รักตราตรึง
รักตรา
อืม เหล่าเทวดาของจริง
จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไป
ว้า
ดังภูมิราชัยปกาปทุมทอง จะขอติดขอตามเป็นผู้สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครอง เธอทุกชาติไป
หวานมาก ชุดอะอยากใส่มาก
หากวันนี้ฟ้าชี้ชะตาผู้ใดต้องตายก่อน จะขออ้อนวอนให้คนคนนั้นเป็นฉันได้ไหม ต้องขาดใจตายถ้าไม่มีเธอ เพราะเธอคือลมหา
อืม
ยใจ ขออยู่ข้างเธอจนวันสุดท้า
ทำไมลายสวยมากเลยอ่ะ
ย จะตายจากกัน จะไม่สัญญา แต่จะทำให้เห็น
โอ้ยท่าเต้นสวยมาก
ว่าคนคนนี้สามารถจะเป็นให้เธอได้ทุก อย่าง แม้ฟ้าเปลี่ยนสีวันพรุ่ง แต่ใจฉันไม่เปลี่ยนตาม จะเป็นคนเดิมให้เธอทุกอย่างจนวันสุดท้าย แม้นกาใต้ฟ้าสุธาทาน จะขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลาแม้ตัวเธอเป็นดังเช่นทาราฉันคือมัจฉา ที่เคียงครอ
โอ้โห
ง จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไป ดังภูมิราเชยพกาปทุมทอง
ตายตาย เต้นสวยมากเลย
จะขอติดขอตามเป็นคู่สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครอง เธอทุกชาติไป ลิขิตฟ้า
น้องนักแสดงชายคือเป็น
ชะตาสวรรค์เสพสังวาส
คู่รักเหรอ
มิบังอาจความครองรัก
เอ๊ะเปลี่ยนชุดปะคุณแม่
ให้สมหวัง
ว้าว
ขอไปเกิดบนโลกมนุษย์ครองจีรัง
ให้สมหวังในรักทุกชาติไป
อุ้ย นี่ ที่เห็นใน teaser เนาะ เลอ อยากเล่นเป็นอะ
ไม่ต้องมีคำสัญญาใดๆจะผูกหัวใจของเราเป็นสองได้อยู่แนบนอนนิทราจะวาสนาหรือพรหมลิขิตที่เนรมิตให้เราได้มาก็ถือเป็นบุญหนักหนา
สวยมากว้าย
ที่ได้รัก เธอ
นักร้องก็คือเสียงที่สุด
แม้นเกิดใต้ ฟ้า สุธาทานจะขอพบพานพิศวาสไม่คาดพาแม้ตัวเธอเป็นดังเช่นทาราฉันคือมัจฉา
อุ๊ยชุดสวยทุกชุดเลยอ่ะ
ที่เคียงครองจะผูกดวงวาสนาทุกชาติไปดังภูมิราชายปากาปทุมทองจะขอติดขอตามเป็นผู้สองพระพิศวาสให้ฉัน
เรื่อยๆเนาะโชว์ไปเรื่อยๆมากตอนเนี้ย
คู่ ครอง
ต้องมีอะไรสักหน่อยแล้วไหมแม่
เธอทุกชาติไป
ฟ้า
ว้าว
พ่อให้มาตามกลับบ้าน เจ้าทำแบบนี้ ทำได้ยังไง
ทุกคนไม่เข้าใจฟ้า ฟ้าไม่กลับ
ทำอะไร
จะหนีไปไหน ยังไงวันนี้ก็ต้องกลับ
ฟ้าไม่ได้รักพี่แล้วเราสองคนก็รักกัน
ถ้าเจ้าจะเอาฟ้าไปเจ้าข้ามศพข้าไปก่อน
ถ้าเจ้าไม่ยอม เจ้าได้ตายแน่
ข้ายอมตาย
ได้
ฟ้าหนีไป ฟ้าหนีไป อุ้ย โอ๊ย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 
รักสุดท้าย บัวมัดใจ มาลายสิ้น แด่ดับดิน รักพัง
เปลี่ยนชุดเหรอ
หมดสิ้นหวัง
เพิ่งสังเกต
บัวมัดใจ สลายรัก ดับสิ้นพลัน มัตราสัง แทนมัดใจ ขอ ตายตาม
โอ๊ย โอ้ย โลด โลด โอ้นักดนตรีลงมาหมดเลยเป็นไงล่ะ
โรงเรียนมัธยมประชานิเวศกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดี
โอ้ยตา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 ย มัธยมประชานิเวศนะคะ เขาก็มาเส้นเรื่องของเขามาแบบ เรื่อยๆ ชมเลยอันดับแรกลายเต้นสวยเกินไปคุณพี่ อยากให้โชว์เนี้ยสักสองชั่วโมงแล้วก็ดูท่าเต้นเพราะท่าเต้นคือแบบเป็นการเต้นทั้งตัวแบบเลื้อยมากคือน้องโทนตัวอ่อนและฉีกขาทุกนางฉ่ำ ตอนจบคือ <laughs> ชอบความเอานักดนตรีมาร่วมเป็นนักแสดงด้วย คือฟังนะโรงเรียนไหนไม่มีใครสู้โรงเรียนมัธยมประชานิเวศนะนักแสดงเยอะสุดก็คือทั้งเวทีสามสิบกว่าคนนักดนตรีด้วยนักเต้นด้วย นักร้องกุ๊บกิ๊บไม่ต้องพูดถึงเลยเสียงน้องดีอยู่แล้วอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะอาจจะด้วยความตื่นเต้นส่วนนักร้องชายเปิดมาตอนแรกก็ ผสานเสียงลินรู้สึกว่าการผสานเสียงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะการที่น้องแบบ อยู่มัธยมกันแล้วทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากนี่ปรบมือให้แล้วก็ <coughs> ดนตรีดนตรีก็หวานๆตามสไตล์ประชานิเวศเลยโชว์แบบไหนดนตรีแบบนั้น คือเนื้อเรื่องก็เข้าใจไม่ได้ยากมากเนาะก็เป็นความรักของตั้งแต่ชั้นฟ้าเหรอแล้วจนถึงแบบ อีกภพชาติหนึ่งเหรอหรือไงรักกันทุกชาติไปแล้วเมื่อกี้ไม่สมหวังในความรักก็ ตุยตามกันไปแต่ภาพรวมเนาะมัธยมประชานิเวศก็ ก็ถือว่าก็มาในเบาๆเรื่อยๆสวยงามเป็นภาพที่สวยนิ่งๆเนาะไงก็เดี๋ยวไปรอลุ้นผลเนาะว่า ใครจะผ่านเข้ารอบไปนะครับ
ขอผลคะแนนค่ะ และโรงเรียนที่เจ็ด ที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้ายชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ โรงเรียน บางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อืม ก็ต้องให้เขาจริงๆบางพลีมาเต็ม มาเต็มจริงก็ต้องให้ เก่งมาก อืม ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนมัธยมประชานิเวศนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ผ่านเข้ารอบแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีครั้งหน้า ปีหน้าน้องกุ๊กกิ๊บเพิ่งอยู่ม ห้า เอง ปีหน้ากลับมาแก้มือนะครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยที่ทำไว้ในปีนี้ดีมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามาเจอโรงเรียนบางพลีด้วยมั้งที่เขาก็มาเต็มของเขาเนาะ ปีหน้ายังไงก็อยากจะให้มัธยมประชานิเวศกลับมาแก้มือ ส่วนน้องๆบางพลีก็สู้ๆนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยที่ได้ผ่านเข้ารอบไปเป็นคู่ที่เจ็ด ในครั้งต่อไปก็รอดูนะครับว่าบางพลีจะเอาอะไรมาเสิร์ฟพวกเราอีกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองโรงเรียนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หากมีคำพูดใดวาจาใดนะครับ ที่ Proton พูดไปแล้วก็อาจจะไม่ถูกต้องบ้างหรือไม่ดีบ้างก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทุกคนนะครับ ให้ติดตามช่อง Proton Diary ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ และในอาทิตย์หน้านะครับ จะเป็นคู่ไหนกับคู่ไหนมาเจอกันเดี๋ยวเรารอรับชมกันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ